บัดนี้ วันที่ สิบ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเก้า ที่ข้าพเจ้า Chawisa Pui454 ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสมาธิ มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเลสุง อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัพพะโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะลิจันตะ จันตะลิเค วิมาเม ทีเประเทจะคาเม ตะลุวาคะหะเนเคหะวัตถุมเขตเต ภุมมาจยันตุเทวา ชะระถะระวิสเมยคะคัทพนาคา สิทันตาสนิเกยามุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ <coughs> ธัมมัสสวนกาโลอะยามะทันตา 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 บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสวัสทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิละวัตถุสมิง มหามหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อทโคจตุนหังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสะ อายังโคภควาสักเกสุวิหารติกิกัปปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุ สังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปตาติโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนุนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสอุปสังกมะมิตวาภควโตสันติโกสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อทโคตาภิกขเทวตาเสยยะถาปินามะพะละวาปุริโสสมิชชิตังวาพาหังสปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทาเทตวา เอกมันตังอาทัสสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปริยาอปาราชิตะสังคันติอทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิตตระภิกขโวสมาสหังสุง สมาทหังสุงจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารหิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขิตาปันทิตาติ อทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเสตวาขีลังเสตวาปริคัง อินทคีลังโอหันจะโอหันจะ ชะมะเนชาเตจรันติ สุทธาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโข อปราเทวตา ภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเสตนะเตขมิสสติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังภเทวกายังปริปูเรสันตีติอัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังตัสสะนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเจเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตังเอตปะปรมาเยวะตะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตะปะริ เอตะระหิ เยปิเตภิกขเวภ วิสันติอนาคตธรรมตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมัตตรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิไทสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิโกโรธะภาสิสามิ มีติเอวัมพันเตติโถเตภิกขุภควะโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกะมนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพะลังปะหิตตตาสมาหิตาปุถุ สีหาวะจัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสันนมะนะนะมานะมะ นาวิลา พินโย ปัญจะสเตยตวาวะ เนกาปิละวัฏฐเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาปุลาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตจะวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตายิสามิคิลาหิอานุปุพโสสัตตะสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานาตนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง หาตาคิราติสหัสสา ยักขานานะตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง อิเจเตโสรสัต โสรสะสหัสสา ยักขานานะตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานะตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง กุมพิโรราชคหิโก เวรุปัต เวปุลลัสสะนิเวสนัง พิญโยนัง สตะสหัสสัง ยะขานังปะอิลุปาสติ กุมพิโรราชคหิโก โสปาคะสามิติง วะนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาทิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิทัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุหะวิรุโหตปสาสติ กุมพันธานังอาทิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปาสาสติ นาคานังอาทิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตรัญจะ ทิสังราชากุเวโรตปะปะตปะสาสติ ยะขานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปุระปุริมะทิสังทัตตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมมะ วิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรหิตทิสา ทัทธลมานาถังสุ วะเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถา มา มายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิตุโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะทานปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมะอันตริ จิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโขเชเชเจวะ ติมหรูสุริยวัจสา เอเตจัญเยจะราชาโนคันทัพพาระสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาหาคู นาภสานาคาเวสาลา สหสัจฉกา กัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สะมิติง วะนัง เยนาคะราเช สหสา หะรันติ ทิพพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวะนะมัชฌะปตา จิตราสุปันนาอิติเตสัง นามัง อภยันต ทานาคราชา นะมาสิ สุปันนะโต เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิ วาจาหิอุปวะอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสารณมังกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสาวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโชปราโทนะมุจีสหสตัญจะภริพุตตานังสัพเพเวโรจนะจมามกาสันในหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมาโยนายะธานิพัทันเตทิขุนังสมิติงวลัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมยสสะสาสหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริโยยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทะ พลาหกา วสูนางวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานะตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูสาคูเฮวาชละมัคคิสิขาวิวะ อภิริทกาจะโรชาจะอุมมาปุผานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะวเนสิโน ทัสเสเตชะสทากายาสเพนานะตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มานุสามมานุสสุตมา ขิดดาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหะระโทหะทโยเฮวา เยจะโลหิตะวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพปามานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง สุกามการุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสะสหะ โอทาตะไคหา ปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สะทามัตตาหาระ คะชา มิสกาจะยัสสสิโน อัฏฐะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายา สเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตา ตุสิตายามากัฏฐกาจะยัสสสิโน ลัมพิตกากามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิม นะปรนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานะตะวันนิโน นามันวะเยนะ อาคันฉุง เยจันเย สะทิสาสหะ ปวุฒชาติมะขีลัง โอคะตินะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทัง วะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมัตโต สหสนังกุมมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพัมมโล กานัง มหาพัมมา พิติฏฐติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโย ยัสสสิโส ทัสสะสเสถาอิสลาอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌะโตอาคาหาริโตปริวารโต ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะถะพัทธะ พันทัตถะลาเคนะพันธะมุตโตมุตมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุน จิถะโกจิ นังอิติตัฏฐามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหันจะสลังกตวานะเพระวังยถาปาวุสะโกเมโคยะถะนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุภาวัตติสังพุทโธอาสายังวะเส ตัจจะ สัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะอีตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัปตะอาตัปปะมักกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเอสัง โลกัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชะเนสุตาตี